ตรงนี้ก็จะเป็นเสา คือ อ่า เขาเรียกอะไรล่ะ เป็น เป็นโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์ อ่ะชื่ออโพโล ยังคงความสวยงามอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืน อ๋อ นึกออกแล้วเป็นวิหารค่ะ วิหารอโพโล
Myslela, že říkáš je plameňák.
ติดกับทะเลเลยนะคะที่เสาพระวิหารนี้ก็ด้านหลังก็จะเป็นทะเล ตอนกลางวันเดินไม่ค่อยได้เลยร้อนมาก สี่สิบ กว่าองศาแดดจัดเลย ก็ต้องมาเดินตอนกลางคืน